เอาหักมาโทษดินี่เห็นไหมครับที่หักหักที่เขาตอนมันสิเอ้ยมีสิละหักมัน
ก็จะออก
อ่า ดึงดึงดึง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel กับท้องฟ้าสวยๆและท้องนาเขียวๆว่าวันนี้เราจะพาไปทำอะไร แล้วเราจะพาไปชมกับภารกิจพิเศษของแม่ใหญ่ตั้นวันนี้จะทำอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับปุนปูน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
เออวันนี้สิมาซ้ำบักสีดา
เออมาทำบักซีดาเนาะ
ซ้ำบักสีดา
เออสำหรับมื้อนี้แม่ใหญ่ตั้นเพิ่นสิมาชำบักซีดา
รับหน่อไม้แล้วก็มาสิซ้ำสีดา
หลังเอ่อหลังจากซับหน่อไม้แล้วเออมื้อนี้เพิ่นได้ช่วงว่างภารกิจหน่อยนึง เพิ่นปลีกเวลามาชำฝรั่งเนาะ สำหรับบักซีดาหรือฝรั่งพันธุ์นี่มีมีอยู่ สองสาม สายพันธุ์ก็คือมีสาลี มีกิมจู สาลีสีทอง ที่มันไหลเม็ดนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจหรือผู้ที่อยากได้เราคอยติดตามติดต่อแม่ใหญ่ตั้น ที่ ที่หลังด้วยครับ สำหรับมื้อนี้แม่ใหญ่ตั้นเพิ่นก็พาสิไปช่ำช่ำมื้อนี้น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ต้นได้นะครับเพราะว่า อ่า ต้อนไว้หลายเดือนละเราหากมันก็ออกเต็มทีละก็เลย ได้จังหวะพอดีมื้อนี้ในการมาทำ เพาะชำเนาะ เอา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 เครื่องต้นก่อนแม่
ซ้ำนี่บ่
บ่เอาออกอีกเอาอีกอีกก่อนเออเอาออกอีกเอาอีกออกอีกเออออกอีก เออทีนี้ก็เอาอันนั้นมา
โอ้ได้หน่วยมันเอาพอ
เอาเอาต้นใดก็ได้เอาต้น ทีนี้เอาเอามีดกรีดก็เออเอามีดกรีด
โอ้มีหน่อยก็มีอยู่
กรีดกรีดเอามีดนะมีดมีดใหญ่นะข้างข้างข้างหลังนะ ข้างหลัง
เด็ก
ระวังหักก่อนเด้อ
นี่เลยนะ
อ่านี่วิธีนี้แต่มันก็ช่ำตอนแรกเราเจ้าเจ้าค่อยค่อยค่อยแกะอ่ะเดี๋ยวถุงถุงถุงบัตรออกเด้อบ่ตรงนั้นตรงนั้นบ่ต้องตรงนั้นบ่บ่ได้เกี่ยวกัน ค่อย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 ออก
ก็นี่ อ๋อ ใส่ห่างมา
ค่อยๆเอาออกเด้อค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากมันขาด
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตัวนี้ออกใหม่ห่าง
เออค่อยๆค่อยๆออก ค่อยๆออกค่อยๆออก เออค่อยๆออกเดี๋ยวมันสิหมุนหากที่ขาดเลยเด้
พอจะเยอะแล้ว
นี่ครับ อ่า โอเคครับ อ่านี่เอาออกแล้ว อ่ะไปเนี่ย เอา ตั้งเลยบัดนี้ ตั้งตั้งเอาใส่แล้วที่ดี
มันต้องเอาเอาอันใส่ก่อน โอ้เอามือใส่ก็ได้ดอกโอ้ยใส่ยากเอาตัดเอา
อ๋อ ไอ้เจ้าปิดหน่วยออกก็ได้ให้มันหนักมันจังบ่หนักดึงออกโลด
ใส่หัวมันสองเลย
งากเอาเอานี่ครีมตัดออก
ที่มีอะไร
เอาเอาไอ้ไอ้นี่แหละเอามีดนั่นแหละ เออพอให้มันติดหน่วยมา
ไม่สิได้โอ้แม่เป็นอะไร
เออ นี่ อ่ะ สำหรับต้นแรกก็เสร็จเอาเอาดินใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ใส่ใส่
เอาดินใส่อีกเดี๋ยว เดี๋ยวไปวางไว้ข้างหลังเจ้าพุ่นละเดี๋ยวค่อยสิเอาใหม่ใส่ กันค้อนอีกทีหนึ่ง อ่ะ เอาไป อ่าเสร็จไปแล้วต้นแรกนะครับต้นแรก อ่ะ ต้นที่สอง ต้นที่สองสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมิยตันมิยตันไปขายของก็สอบถามได้ เดี๋ยวส่วนราคาเดี๋ยวมิยตันมาสิกำหนดอีกทีหนึ่งแต่ราคา สิอยู่ประมาณ ต้นละยี่สิบบาทถึงต้นสี่สิบบาทอยู่ที่ขนาดต้นเลยครับเด้อ อยู่ประมาณช่วงนี้แหละเดี๋ยวจะไปเบิ่งจะไปแยกว่าต้นยี่สิบบาทต้นประมาณเท่าใดต้น สามสิบต้นสี่สิบอยู่มันเท่าใดแต่ที่อยู่ประมาณนี่แหละครับอยู่ประมาณยี่สิบถึงสี่สิบบาทต่อต้นนะครับเด้อ
จำนี้เนาะ
เออครับเออ
แล้วก็ใส่ใหม่อีกเพราะมัน
เออเอานั่นแหละแล้วทีนี้เฮาเฮาเฮาพอเฮาก็ค่อย ตักใส่ อ่าต้นที่สองแล้ว สวมีดตัดเอาแม่เอามีมีดมีดมีดตัดเอาดีกว่าพอดึงไปดึงมาเดี๋ยวหัก หักมันสิไอ้ พลิกไปพลิก พลิกมา ตัดเลยตัดเลย ระวังมือเด้ อันนี้ไม่ใช่ตั้นโชว์เอง เออค่อยๆ ค่อยๆ
น่าจะหาวว่าจะหากออกนะมันจะมีหากบ่
เออมี
ฮะ
ไม่อยู่ด้านใน รากมันหลบอยู่ อ่า อย่าอย่าไปบิดได้อย่าอย่าอย่าไปบิด
ให้พ้นมาตกเลยสิบ่ออกเนาะ
อ่า เพราะมันนั่นนั่นนั่นหนาวไง
มันต้องใส่ขี้ดิน บ่ต้องใส่ขี้ดินหลายดอกก็ใส่ขี้ดินลงไปอีกหน่อยหนึ่งมาถมมันจะเสีย
ใส่ ใส่ไปเลย
บ่มันบ่อันหลายมันบ่ท่วมเงามันนะให้มันเอาขี้ดินบ่ต้องหลายอันทางใต้นะแล้วเราจังตักใส่เอา
เออ
มันจะสิได้ง่าย
นั่นแหละ มันจังสิอยู่อยู่แน่นนำอ่ะ เอาดินใส่ มันทอตรง
ล้มมันก็เฮ็ดบ่ได้
คือฝรั่งของเรามีอยู่สองสามสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเด้อมีกิมจูมี อ่าไลเม็ดแล้วก็ซาลี สาลีทุกเพื่อนที่ท่านใดที่เคยได้ชิม อ่าฝรั่งต้นแม่ใหญ่ตั้นเพิ่นเอาไปขายทุกท่านก็คงสิได้ ชิมรสชาติครับ สองสามรสชาตินี้อยู่แล้ว ใครสนใจที่อยากไปปลูกก็ค่อยติดต่อเพิ่น นี่ก็ถือว่าเป็นการพึ่งตนเองวิถีชีวิตเศรษฐกิจแบบพอเพียงที่พ่อหลวงเพิ่นได้สอนเอาไว้เฮาในฐานะ เกษตรกรก็ได้ยึดถือเป็นแบบอย่างท่านนั้นก็เป็นบักม่วงที่เฮาเพาะเอาไว้ต่อกิ่ง ปีนี้ก็เพาะไว้ บ่ได้หลายแล้วครับก็เพาะไว้ต่อกิ่ง สำหรับคนที่ชอบพันธุ์บักม่วงก็ค่อยติดต่อทีหลัง เฮาสิเอาไว้ทาบกิ่งเนาะครับ อันนี้ก็เพิ่งเพาะได้สองอาทิตย์ครับมะม่วงข้างอยู่ตรงนั้นแต่ว่า ตรงนี้เราก็มาเบิ่งแม่ใหญ่ตั้น เพิ่นกำลังเอ่อ ไอ้เฮ็ด ถุงเพาะต้นบักไอ้นี่อยู่เพาะ บักซีดาเนาะ ครับ นี่ครับนี่ล่ะเฮาพามาชมบรรยากาศ เป็นจั่งใดได้ถือว่า ด้นๆได้เฮ็ดเทื่อเป็นใด
โอ้มันก็โดน
ได้โชว์โชว์โชว์หากดิเอาหากมาโชว์ดินี่เห็นไหมครับนี่หากหากที่เฮาตอนมันสิเต็มจังซี่ล่ะหากกันครับ
แล้วแต่ออก
ครับ ดึงดึงดึงเอาก็ได้ตัวนี้ตัวนี้ผมมันดึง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 ได้อยู่ เออ เพราะว่าเวลาตอนพวกนี้เราต้องตอนหน้าร้อน ถ้าไปตอนหน้าหนาวไอ้ฝรั่งมันสิแทงหากสาแม่ มันสิเป็นความเป็นเป็นความรู้อย่างหนึ่งเด้อ ที่เราผ่านมาที่เราตอนตอนหน้าหนาวหากนี่มันสิออกช้า มันออกอยู่ตามเวลาเดือนหนึ่งแต่ก็ก็จริงแต่ว่าหากมันบ่หากหากมันน้อยผลบ่หลายคือ คือเราเราตอนหน้าแล้ง คือไอ้แล้วมันสิสิออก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 หน้าฝนจั่งซี้นะ อันนี้ค่อยๆค่อยๆบี้แล้วก็ต่างก็เออนั่น ลอยหากเพิ่น อ่ะวางเลยบัดนี้ เออนี่ตักใส่ อ่ะวางวางวางที่จริงเป็นไม้เป็นหยังคือเราบ่ได้ใส่มาอ่าอยู่นี่เราปลูกฝรั่งเราบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะ ก็เลย อ่าใบเพิ่นเป็นรูเป็น คือแมลงกินก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นธรรมชาติ
โอ้ยงามอะไรจ้ะ
อ่า ง่ายไมโล ไมโลมาช่วยยายตาเร็ว
ก็แดด
ไมโลมา
ธรรมดามันก็
ไมโลมามาช่วยยายช่วยยายตันเด้อ วันนี้มีตั้งสองตะกร้าเลยฮะตะกร้าโน่นกับตะกร้าเนี่ย
เดี๋ยวมัน
มีสองตะกร้าเลยสำหรับวันนี้ มีสองตะกร้าเลย
อืมติดนะ
นะครับ
อันนี้มันก็สิติด
นะครับเราพาทุกท่านมา รับชมบรรยากาศกับการ อ่า เพาะชำฝรั่ง เมียตั้นทำเองนะครับ เมียตั้นทำเอง อ่าไว้นั้นละเดี๋ยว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 จะไปเคลียร์ให้ นี่ต่อไปเราก็จะ มาดูต้นต่อไปเนาะครับ ครับมาต่อกันเลยตอนนี้เมียตั้นก็ ชำ เพาะชำฝรั่งใกล้จะเสร็จแล้วเหลือประมาณสิบกว่าต้นเนาะ กับบรรยากาศก็ผ่านไป ก็ร่วมชั่วโมงแล้วก็เหลือประมาณสิบเก้าต้นแม่นปะ สิบเก้าต้นอ่าสู้สู้สู้ เรามาดูว่าที่ที่เราทำแล้วเป็นยังไงบ้างที่เราชำแล้ว ก็มีการผูกไม้ไว้ข้างเพื่อต้องการความมั่นคงในการไม่ลมเวลาลมพัดนะครับ นี่ครับกิ่งที่เราเพาะชำลงถุงเสร็จแล้ว ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็สามารถเอา ไปปลูกได้ครับ ก็ถ้าต้นใดรอดก็จะเจริญเติบโตต่อไปเนาะ นะครับเราเก็บบรรยากาศในการเพาะชำ ฝรั่งกิมจูฝรั่งสาลีสีทองเนาะฝรั่งไร้เม็ด มาฝากทุกท่าน ชาวเกษตรได้ สัมผัสบรรยากาศของการเพาะชำเนาะครับทุกท่านก็คงเฮ็ดเป็นแหละครับแต่ว่าเราอยากนำเสนอแบบวิธีบ้านๆแล้วรอบนอกก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนากับบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับเนาะ นี่ตันเพิ่นก็ตั้งใจทำของเพิ่นอยู่ เพิ่นสิทำให้เสร็จมื้อนี้แหละ เพราะว่าแต่เพิ่นมีเวียกหลาย เราก็เลยแต่ละอย่างก็ต้องเร่งให้มันเสร็จเนาะมื้อนี้เนาะ เร่งเสร็จวันนี้ นี่ครับบรรยากาศของการเพาะชำเนาะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อแม่ใหญ่ตัน หรือว่าคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปเฮาได้เลยครับ คือว่าเฮ็ดครั้งนี้เฮ็ดลอดลอดหลายที่สุดเนาะ ฮะ เฮ็ดหลายเนาะที่สุดเนาะครั้งนี้ อืม หลายที่สุดหลายที่สุด ครับ ตอนนี้ก็ พยายาม เล่นแข่งกับเวลาอยู่ครับมื้อนี้ อ่าเป็นจั่งใดมื้อนี้เฮ็ดชำพอชำ
เออซ้ำต้นไม้มันจะต้นละข้อยก็จำบ่ได้
สำเร็จลองนับเบิ่งแล้วสำสำเร็จบ่ลองนับเบิ่งลองนับเบิ่งนับเบิ่งนับเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอ่อมีตัดเพิ่นซ้ำ อ่าเพาะชำ
เก้าสิบ เอ็ด
ต้นฝรั่งเสร็จแล้วเนาะเพิ่นก็สิลองนับให้เราเบิ่งว่ามันได้จักต้นเนาะ
แปดสิบเก้ายี่สิ เจ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า หกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสอง สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่สิบห้าสี่หกขันบ่พัง สี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ต้นบ่
อ่าโอเคได้หาสิบสี่ต้นเอาครับอ่ามันนี่มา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 อุ้มมามาถือตัวนี้โชว์บางทีนี่ตีตัวนี้
มันครบบ่
อุ้มดีๆถือดีๆเออ
ก็มือเหียนไม่ไม่
เออครับนี่ครับอ่าเป็นยังไงมื้อนี้
ไม่ไม่ เออเป็นสำเร็จล่ะ
สำเร็จทางบ่หาน้ำต้นอย่างไรแสงมันว่าเป็นยังไงมื้อนี้มายืนนี่มายืนพี่ เป็นยังไงมื้อนี้
ไปได้ก็ซ้ำแล้วแหละแหละ
สำหรับบ่นี้ครับสำหรับต้นฝรั่งมื้อนี้มีอยู่สามสายพันธุ์เด้อสาลีกิมจูแล้วก็ฝรั่งไหลไหลเม็ดเนาะใครสนใจก็ติดต่อมาเยตันเอาเด้อครับ
ต้นฝรั่ง ซ้ำแล้วแหละ
สำหรับคลิปในการเพาะชำฝรั่งมื้อนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อสไป มีหยังเรื่องราวหยังแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้สำหรับคลิปในการเพาะชำของแม่ใหญ่ตั้นเฮานำเสนอเรื่องราวแม่ใหญ่ตั้นการเพาะชำในวันนี้ก็ขอจบลงไว้ที่เพียงเท่านี้นะใครสนใจ หยังก็ติดต่อเพิ่นเนาะก็ขอฝาก อ่า Subscribe ฝากไลค์กับฝากแชร์ให้ทีมงานให้กำลังใจทีมงานของเฮาเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปคลิปต่อๆไปว่ามีคลิปหยังในฐานะที่เฮาเฮ็ดเกษตรกันเฮาก็มีเรื่องราวของเกษตรมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮามีเรื่องเกษตรเรื่องหยังแต่ละมื้อเฮาเฮ็ดหยังแต่ละคนมันก็มีเฮ็ดเวียกของเพิ่นเนาะสำหรับมีแต่มื้อนี้เพิ่นก็เจียดเวลามาการเพาะชำ อ่าฝรั่งก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะครับปุ้นๆสวัสดีค่ะ